เส้นเนียมนะครับอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงอดีตสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรจังหวัดสงขลา ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดสงขลานะครับ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สงขลาท่านรองผู้ว่าจังหวัดท่านเสวตเป็ดนุย แล้วเดี๋ยวมีอธิการท่านอธิการบดีมหาลัย <laughs> ราชภัฏสงขลานะครับแล้วก็ ท่านนายอำเภอเมืองหัวหน้าส่วนราชการท่าน นายกองค์การบริหารส่วน ตำบล กยอนะครับ เบื้องต้นเนี่ยความจริงผมรับปากนายกไว้เลยแหละแต่ว่าวันนั้นที่รับปากคือไม่เห็นที่ว่าไปรับปากคนอื่นก่อนแล้ว <laughs> ประเดี๋ยวจะมี การเปิดประชุมสัมมนาเรื่องวิชาการของมหาลัยสงขลานครินทร์ถึงเป็นเรื่องที่อยากจะไปพบปะกับผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแต่ว่างานท่านนายกนี่ก็ทิ้งไม่ได้วันนี้เลยมาก็อยากมาพูดคุยเบื้องต้นพบปะกับ ผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงส่วนราชการและก็พี่น้อง ชาวกยเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับที่นี่ ในส่วนของ จังหวัดเองนะครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณ นายกอบต.กยนะครับที่ได้จัดกิจกรรม ส่งเสริม การท่องเที่ยวนะครับในงานของดีกยเนี่ยถึงจะมีการแถลงข่าวอีกสักครู่แล้วก็ วันที่18ถึง20อะไรแล้วผมจำไม่ได้เลยนะเดี๋ยว22นะครับที่จะจัดงานกันจริงเนี่ยเตรียมไว้หลากหลายเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปเรื่องผ้าก็ดีเรื่องอะไรต่างก็ดีในพื้นที่เนี่ยแต่ว่า เรื่องผ้าเนี่ยนะครับปักท่านนายกแล้วก็ ในส่วนของผู้เกี่ยวข้องนิดๆนะครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าพนักงานจังหวัดมาไหมผมพยายามที่จะนำข้อมูลเรื่องผ้าของ ต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอีสานก็ดีเหนือก็ดีหรือว่า ภาคกลาง สมุทรสงครามที่ผมเคยอยู่ก็ดีเนี่ยนะครับตอนนี้เขาพัฒนาไปไกลเยอะนะครับพอพัฒนาไปไกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นด้ายที่เน้นเส้นด้ายเรื่องของธรรมชาติเรื่องสี สีธรรมชาติเรื่องต่างมาเนี่ยนะครับมันยกระดับราคามันอาจจะทำยากนิดนึงท่านนายกนะแต่ว่าราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเป็นหลักหลายๆพันหรือว่าหลักหลายๆหมื่นในแต่ละพื้นเนี่ยที่ได้วันนี้มันเป็นวันข้านมาที่กรมแต่เครื่องแบบเลยผมเลยไม่ได้ใช้ผ้าไทยหมายแล่ว่า <laughs> ผ้าต่างพื้นที่ที่เขาทำที่เขาขายเนี่ยก็พัฒนาไปไกลว่าเรานะครับแต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยผมคุยกับทางกลุ่มไปบางกลุ่มแล้วคุยกับพนักงานจังหวัดไปแล้วว่าลองไปแล้วว่า จะพัฒนากันเรื่องของวัสดุเรื่องของลายเรื่องของ สีอะไรต่างๆนี่เป็นปลือนะครับตามโครงการเดี๋ยวผมจะ ดูแลในส่วนของงบพัฒนาจังหวัดหรือว่าอาจจะไปเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะครับถึงตอนนี้จริงแล้วในพื้นที่เราก็ยังแต่ว่าถ้าเห็นไม่พอเนี่ยที่เครือข่ายที่มีอยู่ก็มีที่เข้ามาพร้อมที่จะมาดูแลในเรื่องของกลุ่มผ้าต่างๆให้นะครับไม่ว่าจะผ้าทอผ้าบาติกผ้ามัดย้อมหรือว่าผ้าแรงต่างก็แล้วแต่นะครับถึงแน่นอนว่าถ้าเราพัฒนาให้ขึ้นไปได้ควบคู่กับการอนุรักษ์นะครับเพราะว่า ลาย อะไรนะคือกล้องประจำของกยลายราชวัตรจะเป็นลายดั้งเดิมนะครับนะตอนนี้มีอยู่พื้นหนึ่งที่ จังหวัดจัดประกวดแหลกอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลของจังหวัดเนี่ย ผมมาเป็นประธานประกวดแต่ว่าผมไม่ได้ไปรวมพิจารณาอะไรกันนะครับวันนั้นก็มีประชาสัมพันธ์จังหวัดมี ผู้ทรงคุณวุฒิ หลายๆคนนะครับปรากฏว่าเขาเหลือกพากอย่อ นะครับเหลือกพากอย่อเป็น ชนะเลิศในประกวดวันนั้นแล้วก็ ผมถามว่าแล้วผ้านี้นี่เอามาจากไหนก็บอกว่าเป็นผ้ากอย่อลายไม้เดี๋ยวผู้ว่าบอกให้ทำนะครับคือหมายถึงว่าอนุรักษ์ของเดิมไว้ลายราชวัตรแล้วก็ นำลายพระราชทานของฝ่ายหญิงสิริวัฒน์เนี่ยนะครับนำมาผสมผสานเข้าไปแหล่สวยงามแต่เรียกว่าเนี่ยถึงหลังจากนี้เนี่ยผ้าพื้นนี้จะนำไปทูลเกล้าถวาย ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับถึงแล้วเนี่ยจะเป็นการพัฒนายกระดับนะครับอีกตัวหนึ่งที่เห็นเป็นของกยแล้วก็ อยากจะให้ อนุรักษ์แล้วก็พัฒนาเนี่ย จำปาดะ นะครับอยากให้คิดเดี๋ยววันนี้ทำให้แต่แหลกเนี่ยเพราะไม่ผมเป็นนายอำเภอแพงไข่ผลไม้จำได้เรียกมาได้มาเล่านั้นเนี่ย มันเป็นของดั้งเดิมพอหากินได้ นะครับแต่ว่านี้ปรากฏว่าไอ้จำได้ดั้งเดิมเนี่ยนะหายมาแล้วนะครับไม่เคยเห็นเพราะว่าตามในอำเภอสะเดาบ้านอยู่นี่ไปนี่แหละมันเดินหนังนะว่า อย่างหาได้ไหมทั้งว่าได้แต่ว่า ไม่ค่อยถึงแต่ว่าค่ายตามแพงเนื่องจากว่าปริมาณมีน้อยนะครับความต้องการมีมากเพราะนั้นการเกษตรจังหวัดนะลองเล่ที่ว่ามาช่วยกับ คือแต่ว่าที่ต้องตามความสมัครใจนะครับว่าเกษตรกรคนไหนต้องการที่อนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาเนี่ยก็ให้เข้ามาช่วยกันนะครับแต่ถ้าหากว่า เขาไม่สมัครใจอย่าไปทำ ราชการที่เป็นปัญหาอยู่ในพื้นที่หลายๆที่เนี่ยนะครับก็คือว่า รายการคิดเองทำเองโดยที่ชาวบ้านไม่มีส่วนร่วมพอทำเสร็จเนี่ยมันก็เรื่องการตลาดเรื่องของอนุสาวรีย์มันเกิดขึ้นในพื้นที่นี้เยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยลองแล่ว่าถ้าว่าเกษตรกรพี่น้องชาวกยก็อยากจะ อนุรักษ์ควบคู่การพัฒนาของดีจะมีอยู่แล้วในเรื่องของผลไม้ประจำถิ่นเนี่ยนะครับก็ภาคทางเกษตรมาช่วยประสานงานกับทางนายกทางกับน้ำที่บ้านในพื้นที่ด้วยกันเลยกันนะครับทีนี้อีกเรื่องนึงแต่ผมแล่เลยน่าจะเป็นไปได้เรียน แต่ว่าไม่แนะนำนะครับให้ใครไปทำสวนกันได้เยอะเรื่องต่างเพราะว่าไม่เชื่อตามลงตะเวนเลยนะทำสวนเรียนเนี่ยอยากเย็นเส้นเข็นขนาดนั้น <laughs> เพราะนั้นเนี่ยแต่ว่า เราก็ เห็นว่าตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับผมว่าถ้าว่า เรามีไม้ผลต่างๆเนี่ยมันนำไปสู่การพัฒนาเป็นผลไม้เป็นพืชแต่บ่งชี้ก็เลย ทางภูมิศาสตร์ GI ได้นะครับจำได้เลื่อนก็ได้ของกยโดยเฉพาะเนี่ยหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าทำมัน น่าจะเป็นไต่ครัวเนี่ยอะไรบางว่าเพราะว่าพื้นที่เรื่องต่างก็จำกัดแต่ว่าถ้าเป็นกล้องดีนะครับตอนหนึ่งเผื่อนของค่ายได้ไล่มื่นนะก็ลองแล่นะครับรวมถึงผลไม้อื่นๆก็ว่าไปที่นี่ในส่วนของที่สำคัญนะครับเรื่องของร้านอาหารเรื่องต่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่ากยเนี่ยตอนที่เปิดเมืองใหม่ๆแต่ก่อนร้านอาหารเยอะ นะครับช่องข้างทางก็ดีหรือว่า รอบๆก็ดีแต่ปรากฏว่าช่วงหลังๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายไปมากพอสมควร นะครับค่อนข้างที่จะหายไปมากพอสมควร ก็ลองไปเปลี่ยนหน้าเลยว่าเป็นเรื่องของราคาไม้แต่ว่าทำให้คนมากินทีเดียวแล้วหายไปนะครับโดยเฉพาะคนมาเลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมมีเพื่อนที่เป็นคนมาเลเซียเนี่ยถ้าเขามาตรงท่าเนี่ยไม่ว่าก็ย่อก็ดีหรือว่าแหลมก็ดี ถ้าให้เขาไปกินเองให้เขาไม่ไป นะ แต่ว่าถ้าเราพาไปก็ไปให้เขาเสียเบี้ยแล้วไม่ใช่เราเลี้ยงนะเพราะเขากลัวคิดราคาไม่เหมือนคนไทย ผมไม่รู้นะเป็นหลักการปณียังมีมั้งหรือไม่ในพื้นที่แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับเรื่องของคุณภาพเรื่องของ การให้ความเป็นธรรมกับ ลูกค้าเรื่องต่างกับเรื่องนึงนะครับอันนี้ยกเว้น ร้านของท่านตะวันนะครับเพราะว่าขึ้นไปยาก <laughs> มัน ผมลุดขึ้นไปเลยว่า ลูกเจ้าชวนบอกดีดีดีน่าอย่างนู้นเลยไม่ขึ้นไปเลย นะครับตอนทุนก็สูงในการเหมือนกันอันนี้ก็ต้องบวกค่าใช้จ่ายหลายอย่างก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับแต่ว่าเราเห็นในเรื่องของความตั้งใจในการนำเสนอร้านเรื่องของอาหารต่างๆนะครับนี่อันนี้เป็นตอนนะก็ขอให้ดูแลถึงความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับทราบมาว่าท่านนายกเนี่ยให้เวลาผมตัวแล้ว ขอเวลา2 นาทีนะท่านนายกจะจัดประกวดผ้าไทยกย นะครับเดี๋ยวเชิญตอนนั้นแปดประกันวันนั้นไม่ได้ไปที่งานตรงกลาง <laughs> นะครับ ท่านนายกจะประกวด เดินแบบผ้าไทยนะครับ กยหรือทางไม้กยเอาบริเวณใกล้เคียงก็เป็นตรงกลางกันอะไรกันแต่อย่าเอาต่างจังหวัดนะครับ นำเรียนนี่นะครับผมจัดงานเหล็กช่วงเดือนเมษาวันที่19ถึง28ที่ผ่านมาเนี่ยได้หลายกิจกรรมหนึ่งในนั้นคือการเดินแบบผ้าไทย นะครับที่ข้อความร่วมมือข้อความหนุกล้อ ทางภาครัฐภาคเอกชนของสงขลา รวมถึงพี่น้องชาวสงขลาเนี่ยมาช่วยกันคือเรื่องของการ รวมกันเดินแบบผ้าไทยนะครับ ให้ตอนแรกพัฒนาการจังหวัดคิดราคามา แพงไงผมหลายๆกันแพงตาม1,000 5,000 9,000แล้วเนี่ยผมบอกไม่เอานะให้ไปลดลงมาให้เหลือราคาที่ให้ผีบริหารเวทีได้พอนะครับหมายถึงเอาไปให้เบี้ยเลี้ยงกรรมการคนที่เขามาช่วยจัดเวทีจังได้รู้ไปเลยพวกนี้นะครับรวมถึงอาหารว่างที่ซื้อมาเลี้ยงก่อนขึ้นเวทีประกวดเนี่ยเอาตามอันพอไปทำราคามาไม่ปรากฏว่าจาก 3,000 กว่าบาทนี่ลดเหลือ298 บาท หลายๆคนเห็นหน้าผมยิ้มบอกว่าเอ้ผู้ว่าทำมันดีได้เลยผมบอกได้นะได้มากว่าเราไปห้าเบียร์มาเข้ากาชาดเข้าแบบบ้านลุยนะครับเพราะว่าในเมื่อขาสมัครมันถูกเนี่ยนะเขาก็มีเอาเบียร์ขาสมัครเนี่ยจะไปถือผ้า นะครับเพราะว่าเราเจตนาส่งเสริมการต่อผ้าส่งเสริมการมีรายได้ของพี่น้องประชาชนที่ ทำธุรกิจหรือว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับผ้านะครับรวมไปถึงร้านตัดผ้าช่างแต่งหน้าแรงต่างเนี่ย ก็ปรากฏว่า สิ่งที่คนว่าหลอผมว่าใส่กิจราคา291 บาทนี่ตอนหลังเสียงถ้าตอนกลับมาบอกว่าผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมกลุ่มต่อผ้าต่างไล่กลุ่มในพื้นที่นะครับก็บอกว่าก็ทำไม่ทันแล้วตอนนี้จากเทวาลูกค้าไม้เนี่ยว่างให้แน่นอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะเลยถามว่าดีไหมล่ะปนี้บอกว่าดีนะครับอยากจะให้มีกิจกรรมหลักหน้าปนี้บ่อยๆก็ปรากฏว่านะครับสิ่งที่ได้ก็คือเรามีคนมารวมเดินแบบวันนั้นเนี่ยต่างเฒ่าแก่ไปจนถึงไม่เฒ่าแก่ นะครับ677 คน นะ2 วันนี้เนี่ยผมยืนยันได้ว่าเป็นการเดินแบบผ้าไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะคงไม่มีใครทำได้อีกแล้วนะครับในอนาคตจะยกเว้นไปบังคับกันนะนี่ผมไม่มีแต่ว่าก็ช่วยแต่บอกว่าใครไม่มาผมจะจำมาแค่นั้นเนี่ย <laughs> นะครับก็ปรากฏว่า671 คนนี้ก็หลากหลายที่มานะครับนอกเหนือจากขาผ้าเนี่ยหลานตัดผ้าก็คึกคัก ช่างแต่งหน้าชิงกันวันนั้นเต็มไปหมดนะครับ ปรากฏว่านี้ประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ยจ้างพาท่อมาใหญ่ท่านบอกว่าก็เก๋ทั้งลูลา ปืนหนึ่งลายหมื่นถึงกันนี่พาเดี๋ยวยังอยู่แล้วได้ซ้ำแกไม่ใช่นะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นเวทีกับเขาเพราะว่าพาไม่ทันนะเพราะนั้นเนี่ยขอบคุณท่านนายกที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้มันต่อเนื่องตลอดนะครับเมื่อที่ผมบอกว่า เชิญชวนกันมารวมนะครับแล้วก็ มาช่วยกันส่งเสริมให้พี่น้องที่ ทำกิจกรรมต่อผ้าผลิตผ้ารวมไปถึงกิจกรรมต่อเนื่องเนี่ยได้มีรายได้และต่างเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ญาติวันนี้แรงเนี่ยบอกก็ย่อบอกเรื่องกว้างๆไม่ปลือนะครับเอาจะบอกสิ่งดีๆของกยและสิ่งที่ใหญ่เกิดในพื้นที่ของกยนะครับถึงมันคงจะไม่ใช่กยและพื้นที่ข้างเคียงแรงต่างเดี๋ยวปีที่ตอบก็บอกแล้วบ้านผีเมืองนองเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปถึงกันนะครับตาข้ามก็ว่าไปนะครับก็ขอขอบคุณ ท่านนายกขอขอบคุณทีมงานของอบต.เกาะยอขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการทาง ทุกๆท่านนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐมนตรี หลายกระทรวงนะครับท่านถาวรเสนเนียมนะครับท่านสส สงขลาเขตหนึ่งทุกๆท่านนะครับที่ได้มารวม กิจกรรมนะครับก็ให้กิจกรรมได้ดำเนินการไปสำเร็จทุกๆอย่างนะครับแล้วก็วันที่18เดี๋ยว ผมไม่รับงานใครเลยนะรับงานนายกเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ